เห็นโตสั่นๆ อ้ายเอบ่ได้หิวเหล้า อ้ายเอบ่อยากเว้า อ้ายเออยากแก้ โอ้ อ่ะขณะนี้เราอยู่ที่สอนอเขาเรียกว่าสอนออะไรดีวะอ่านะอ่ะมีการดึดดัดดึดอ่าน่าจะเป็นปลาเข็งเหยียดครับนะผู้สาวซึมหน่อยปลาเข็งมึงเจ้าใช้ทบตัวนี้วะนี่ <laughs> อันนี้ครับนะเรามาปักเบ็ดนะครับนะโอ้ยยังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ติดใจให้หนูด้วยนะครับนะโอ้ยของเขาดีจริงเขากำลังมาเลยนะนี่ครับผู้บ่าวใส่เบ็ดครับนะโอ้ยอายแพ้เขาตั้งแต่อ้ายนัดเจ้ามาใส่เบ็ดครับโอ้ยเนาะแต่ยังอย่างนี้ <laughs> นาพี่ติดถนนลาดยางโอ้ยมันเนี่ยมันหันดึกดักดึกดักอยู่ครับว่าจะถ่ายเป็นช็อตให้ดูสักหน่อยโอ้ยผ่านแล้วครับเนาะผ่านแล้วผ่านแล้วนั่นแหละอย่างที่ผมบอกครับเนาะอ้ายแพ้เขาตั้งแต่อ้ายนัดเจ้ามาใส่เบ็ดครับโอ้ยน้ำตาจะไหลหลั่งเอาเมื่อกี้มันดึกดักอยู่ครับอ่ะยังไงก็ตามมาดูครับมารุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันว่าจะได้จะโดนหรือเปล่า นั่นครับนั่นนั่นนั่นน่าจะเป็นปลาเข็งเหยียดนักสันนิษฐานจากผู้ช่างเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางกันนั่นแหละนึกนักนึกนักเห็นไหมนะเห็นไหม นักเรียนดูหำครู <laughs> โอ้ยนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่นั่นเห็นไหม อ่านะครับเรามาลุ้นนะครับว่าจะได้จะโดนหรือมันจะโดนไปหรือจะโดนลักคำนะโอ้ยนะแต่อย่าลักยังไงก็ขอให้บอกนะครับนะลักอะไรก็ลักได้แต่อย่าลักหลับครับนะเรียกผมด้วยจะได้มีแหงนำกันครับเว้ยไม่เอาไม่พูดอ่านะครับเรามาซ้อมดูครับนะโอ้นี่แหละครับเนี่ย อ่านี่ขณะนี้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลาสี่โมงห้าโมงเย็นโดยประมาณอ่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมันนะที่นู้น <laughs> น้องๆวัวเบิดครับนะอันนี้เลยเขาเรียกว่าสี่เท้ายังรู้พันนักปราชญ์ยังรู้พังครับนะนับภาษาอะไรผู้ชายหน้าตาหล่อๆเป็นตาสี่แซ่บอย่างผมจะพลาดไม่ได้ รู้เรื่องครับผมอ่านี่ครับนะคิดนี่ว่าอ่านี่แหละครับหน้าผมครับนะโอ้ยนะ <laughs> เห็นอย่างนี้พี่ไม่เป็นหนี้ธกสกันแล้วกันครับเนาะโอ้ยนี่แหละครับมาทงมาถามมาดงมาปลาอย่านักย้ำหนาเรโทสไปโรซิหรือโรคสีดูโอ้แม่โรคฉี่หนูครับเนาะกำลังระบาดเลยทีเดียวเชียวต้องใส่รองเท้าบูทนะผู้สาวสำหน่อยโอ้นั่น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  นักเรียนดูครูว่าจะได้จะโดนไหม อ่านี่ครับย้ำนักย้ำหนาครับเรโทสไปโรซิหรือโรคสีดูโอ้แม่ฉี่หนูนะจังไรจังเรานี่อันนี้ครับอ่าเมื่อไม่ได้ดัดแล้วผมจะรองนะครับขออนุญาตจกนะครับเนาะ จกประแดก โอ้ยเนาะ โอ้น้ำตาจะไหลหลั่งครับโอ้ยหลอนแล้วเอออ่านี่จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับนะผ่านการไดเอทไปที่เรียบร้อยที่เวทีลุมพินีสร้างช่างสร้างปนายตมุหยัดเบี้ยวครับโอ้ยนะมันอยู่ไทยโดนเอายังไม่โดนครับนะแต่มาอยู่อีสานผมโดนไปหลายคนแล้วนะ <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่าผมจะไปขีดทักแทนนะครับนะหรือเรียกว่าไส้เดือนเล็กๆครับนะยังไงก็โอ้ยนะไม่ได้ไม่โดนขอจบรายการสักหน่อยสักหน่อยนะครับนะไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บางอย่างแสบรายงานตัวครับผม